อันดับโลกล่าสุดและคะแนนของทุกชาติที่ลงแข่งวอลเลย์บอลหญิง VNL2023 มีดังนี้ อันดับ 1 สหรัฐอเมริกา 375.65 อันดับ 2 บราซิล 372.76 อันดับ 3 อิตาลี 364.59 อันดับ 4 เซอร์เบีย 346.17 อันดับ 5 จีน 344.52 อันดับ 6 ตุรกี 326.36 อันดับ 7 ญี่ปุ่น 314.92 อันดับ 8 โปแลนด์ 307.90 อันดับ 10 โดมินิกัน 254.07 อันดับ 11 เยอรมนี 247.79 อันดับ 13 เนเธอร์แลนด์ 242.42 อันดับ 14 แคนาดา 214.80 อันดับ 15 ไทย 193.42 อันดับ 17 บัลแกเรีย 173.36 อันดับ 24 โครเอเชีย 147.86 อันดับ 33 เกาหลีใต้ 117.87